ม เพียง
โอ้ โห สวัสดีครับ
น้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงครับเป็นไง
โอ้เซียวสวัสดีค่ะยังโลกสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนั้นเฮาพาพี่น้องมาเบิ่ง การเฮ็ดบาน นี่ครับ เสร็จแล้ว บานเราเสร็จแล้วสวยงามครับ เป็นลาย ที่ไม่เหมือนใครครับ เมื่อนี้จะมาเบิ่งขั้นตอนการใส่กระจกของช่างโลดครับ ช่างโลดจะใส่กระจกกระจกนี่เป็นลายดอกพิกุล
นั่นแหละ พี่คุณทอง
ดอกพิกุลครับเราก็จะมีหลากหลายสีครับ ฮะนี่พี่น้อง ถามมาว่าเปิดได้บ่บานนี่ ผมได้บอกไปแล้วครับที่คลิปที่แล้วแสดงว่า <laughs> FC ท่านที่เพิ่นถามมากครับสงสัยเพิ่นจะเบิ่งคลิปผมบ่จบครับ บานนี้เป็นบานตายนะครับนี่ บานตายก็คือบานเปิดบ่ได้ล่ะครับ <laughs> มันเป็นบานโชว์ครับบานโชว์ครับมันเปิดบ่ได้เด้อบานนี้เด้อ เปิดได้ก็เปิดได้บานนี้ครับข้างบ้านนี่ เปิดรับลมอยู่พี่ครับ นี่ตัวนี้ครับค่อยมาเปิดรับลมเนี่ยครับ บานนี้เป็นบานโชว์ครับ บานโชว์ บานโชว์นี่ มันเป็นบานตายไปเลยครับมันบ่สามารถเปิดได้ครับบ่สามารถเปิดปิดได้เด้อนี่บานนี่ นี่ครับสวยงามครับติด ยังบ่ใส่กระจกนะครับเนี่ย นี่เป็นลายไม้สัก ลายไม้สักละกะ มีลายไม้มะค่าผมตัวครับ ปนมา พี่น้อง กะมีพี่น้องถามมาว่าลายไม้มะค่าสวยไหมนี่ครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ลายไม้มะค่าครับนี่ลายไม้สัก ไอ้ตัวที่เป็นคิ้วมันเป็นลายไม้มะค่าปนมาพร้อมก็เลยใส่ ลายไม้มะค่าไปเลย เอาเขาสิมาเบิ่งขั้นตอนการ ใส่กระจกบานเนี่ย
ครับ
สักรอบเพิ่นถามมาว่าเปิดได้ปะเปิดได้ปะครับบานหน้าต่าง
เปิดไม่ได้ครับ
<laughs> เปิดบ่ได้เนาะ
เป็นบานโชว์เนาะ
เป็นบานโชว์บานตายครับ
บานโชว์บานตายบานฟิก
เพราะว่าผมไม่อยากได้บานเปิดอยู่แล้วครับบานนี้เป็นบานฟิกบานที่มันบ่สามารถเปิดได้เป็นบานโชว์อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นหัวเตียงมองนอนครับ บานเปิดยังไปเปิดข้างบ้านครับเปิดรับลม ที่นี่เพิ่นถามว่ามาอีกว่า แบบนี้ก็ดีอยู่ แต่มันจะไม่แข็งแรงมาสั่น
เปียกว่ะ
สังรถ แบบนี้ก็ดีอยู่แต่มันจะไม่แข็งแรงมาสั่น มันกันฝนไม่ได้มาสั่น <laughs> เอาให้ช่างอธิบายบ้างด้วยว่า
โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
กันขโมยไม่ได้นะมาสั่น
ก่อนอื่นเนาะ ก่อนอื่นเนาะ
มันไม่แข็งแรงมาสั่นเอาเดี๋ยวผมขอตอบแท่นซางก่อน
เออความแข็งแรง
ครับ ความแข็งแรงเนี่ยกันขโมยบ่ได้เนี่ย ถูกต้องครับ
ครับ
ต่อให้ใช้เหล็กดัดคัดโจรมันสิเข่าครับบ่เหลือครับ
แม่น
ครับ แล้วก็เรีย
เอาอยู่ในเลยอยู่นอก
นโจรที่เคารพนะครับเนี่ย เรียนโจรที่เคารพเนาะถ้าท่านจิมาลักเนี่ย มันบ่เกินความสามารถของท่านหรอก
แม่น
เพราะท่านตั้งใจสิมาลักแล้วถึงใช้เหล็กดัดเข้าไปเนี่ยท่านก็เข้าไปได้
<laughs>
แม่นบ่
ครับ
พี่น้องถามถึงความแข็งแรง แต่ที่สำคัญคือ ท่านจะเอาเขามาเอาอย่างมันไม่อย่างให้ท่านเอาดอก
แม่นเนาะ
แม่นบ่ ของที่สำคัญใครจะเอาไว้บ้านล่ะ
อืม
แม่นบ่ถ้าเป็นเงินเป็นทองก็เอาไปนำ
เพราะว่า เพราะว่าเป็นพวกเครื่องเพชรหรือว่าทองคำแท่ง
ฝากธนาคารแม่งท่าน โอ้ผมฝากในเซฟธนาคารตัวครับ
บ่าวนิพนธ์เพิ่นฝากไว้อยู่ธนาคารแล้ว เครื่องเพชรต่างๆของน้องปิ่นเพิ่นก็ฝากไว้ธนาคารมาแล้ว
<laughs> ครับ ครับ ครับ
<laughs>
เขาบ่มีให้ฝากดอกพี่น้องเขาบ่มีดอกอย่ามาลักดอกครับ
เนาะ
<laughs> ที่สำคัญคือ ท่านมาลักปุ๊บเนี่ย เทศจังได้กับบ่ทนโจรดอกคันพี่น้องถามถึงหาความแข็งแรงแต่ทีนี้เรามาเข้ามาคุยกันเรื่องความแข็งแรง
แม่นเนาะ เรื่อง
กันฝนกันล่มเนี่ย
กันฝนเนาะ
บ่ต้องห่วง
กันฝนก็สิมีนอกจากกระจกแล้วชั้นหนึ่ง มันก็สิมียางเนาะ
ครับ
มันสิมียางสองชั้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับกันฝน ยางเขานี่ปึ๊บ แล้วก็กระจกชั้นหนึ่งแล้วก็ยางชั้นที่สามแล้วก็ยังเขายังจะไม่ซี
มีแดบมีซิน
ลแบบซิลิโคนหรือว่าอะคริลิก
ซิลิโคนอะคริลิกอ๋อครับ
รอบด้านเนาะครับเนาะ ครับ ก็เรื่องฝนเรื่องนั่นก็ ตัดปัญหาออกไป
เรื่องความแข็งแรงนะครับบานนี้
ครับความแข็งแรง
ก็คือประตูทั่วไปนะเนาะ
ก็ทั่วไปครับ
ก็คือบานหน้าต่างบานนั่นแหละครับนั่น
แมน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 
คำว่าตัวนี้บ่ทนตัวนั้นก็บ่ทนกันครับ
ครับ แมน
แต่ว่าถ้าถามว่าสิกันโจรได้บ่ คือผมว่าล่ะครับต่อให้ใช้เหล็กดัดท่านโจรสิเข้ามาก
แมน
กะบ่รอดคือจังบานจังซั่นเขาก็ตีค้อนตีซ้อ
ผู้ลาง ผู้ลางคน ผู้ลางคนว่าเอ้าหูนี่มันหูใหญ่เขาก็สิเอาค้อนมาปักเข้าไปนี่ก็มุดเขานี่
อันนั้นทั้งบานใหญ่นะครับ นั่นนะ อันนั้นก็บานใหญ่กันเขาก็ค้อนตีเขาไปได้กัน
แม่น
ที่สำคัญคือ คุณเข้ามาได้แต่คุณ
อุ้ย
ทำไมว่าตลอด เราเข้ากับบ่ได้แม่นว่าเฮาสิเอาของมีค่าเก็บไว้
อืมแม่นครับ
เพราะมันบ่มีของมีค่าดอก
ครับ
ของมีค่า
คุมื้อนี่
คู่มือนี่มันบ่แม่นยุคคือตะกี้เอาเงินใส่ไหฝังไว้แม่นบ่ครับ
คุมื้อนี่ขโมยขโจรเพิ่นก็พัฒนาแล้ว
ครับ
ของหยังมันบ่เป็นราคาได้เพิ่นก็บ่ได้ลักได้หยังแล้วคุมื้อนี้
เพิ่นบ่เสี่ยงดอกกับการลักทรัพย์ครับ
แม่น แม่นแม่น
ลักทรัพย์มันก็โทษ3
คุมื้อนี่บ่มีโจรคือขโมย
ยังต่ำกว่า3 ปีนะครับลักทรัพย์เป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้เพราะมันเนี่ย
แม่นแม่นแม่น เอ้าสมัยแต่กี้เนาะ เศษเหล็กเศษอีหยังนี่มันเป็นราคาเนาะ
ครับ
คู่มือนี่มันบ่มีราคาเด้
อืม
อันตะกี้สมัยตะกี้ห้วยช่างโลดบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเลิกงานเที่ยงนี่ก็ ทุบสกัดเอาเหล็กไปขาย
ครับ
เสาเก่าอหยังนะทุบไปขายกระสอบหนึ่งมันได้เงินเกือบพัน
อืม ครับ
คู่มือนี่3-4กระสอบยังบ่พอได้200อยู่
ครับ
ก็เลย จักสิเอาหยังหั่นนะ
อ่ะอันนี้ก็ตอบคำถามพี่น้องไปแล้วว่าผ่านเนาะนรดเนาะ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าการขโมยอีหลีกันบ่ได้ดอกถึงต่อให้แน่นหนาแข็งแรงผู้เพิ่นจอบมาลักก็ลักได้
ครับ
แต่เจ้าสิมาลักเจ้าก็ ต้องทำใจไว้ว่า
เขาเห็นแล้ว
เจ้าเป็นขโมยปุ๊บเนี่ยแค่คุณคิดเป็นขโมยคุณก็คิดผิดละ
เขาเห็นเจ้าตั้งแต่อันเขามาตาอันประตูหัวพุ่นแล้ว
ครับ เขาก็มีมาตรการป้องกันความปลอดภัยอยู่ครับมีกล้องวงจรปิดมีคนเฝ้าอยู่
เออแม่นเนาะ อืม
เห็นปะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ทั้งหมด
เอา
นี่ครับฮะอันนี้
บัดนี้ พี่แอลอย่ามาใกล้ตรงนี้นะลูก
ก็คือเราก็ทนความแข็งแรงของน้ำของลมได้ครับ
ใกล้กระจกนะ เอา
ธรรมดาคือยังบานปกติครับ
เข้าไปเบิ่งดู เอาเข้าไปเบิ่งดูหลมบ่ โอ้ยหลมอยู่ตัวนี้
คือบานปกติอันนี้นะครับอันนี้ก็คือถ้ามันเป็นบานฟิกเปิดบ่ได้เด้ออ่ะจะมาเบิ่งวิธีการ
ครับ
ใส่บานของสังโลดบานนี่
แม่นครับ
นี่เด้อุปกรณ์กันฟ้ากันฝนเท่ากันนี่เด้ยาง
แม่นยางโอ้ยางในเปียกเนาะ ช่างนงขอคัตเตอร์นะ
นี่มียางครับมี
ซิลิโคน
ซิลิโคนใสแบบดีครับนี่
ครับ
แบบถือกเศร้าหาบาทนะครับแบบดีแล้วนี่ Made in USA ผมเด้อนี่พี่น้องนี่
โอ้ โอ้สหรัฐอเมริกาบ้านช่างโลดเลยนี่
ครับ แม่นครับ
<laughs> ช่างโลดอยู่ อเมริกาเด้
United States of America ผมเด้อนี่ เนี่ย กันฝนได้แน่นอนครับ
เดี๋ยวมา
นี่เอามาใส่เดี๋ยวที่นี่ในตัวกระจกเด้อบานนี่พี่น้อง ผมจะ ที่เป็นบานโชว์ที่เขาเฮ็ดลูกเล่นตรงสิผมจะใช้กระจกสีอยู่แล้วครับ เนี่ยก็จะมีหลากหลายสีครับเป็นกระจกลายดอกพิกุลครับ
เดี๋ยวมาใส่ยางเลยเนาะ
เนี่ย เป็นกระจกลายดอกพิกุลเป็นกระจกสีที่เขาจะใส่กันนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินสีเหลือง สีเขียวสีขาวครับสีแดงบ่มีจริงๆอยากได้สีแดงพร้อมแต่วันบ่มี อาจจะเสียให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนการใส่บานของช่างวิโรจน์นี่ใส่ทุกอย่างก่อน
ครับ นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นยางว่างครับผม ยางว่างก่อน เพราะว่า มันสิ รับน้ำหนักของ
กระจกบ่ครับ
กระจกบ่ให้มากระแทกมีเนียมโดยตรง นี่ครับ
นี่ใส่ยางกันครับ
ครับผมจะสิยัดอีกแบบนี้
นี่ ใส่ยางก่อนพี่น้องก็มีกันน้ำได้แล้วสั้นหนึ่ง
ครับ
ซิลิโคนมาอีกรอบสั้นสองก็คือ
แมน
สบายครับ
นี่อีกเส้นสิ
ตัดเลย
นี่บาทองมัน ทองมันก็สิขาด นี่นะนี่นะ มันก็สิย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็สิย่างไว้
เนี่ยเรื่อง เทนสังนงใส่ลูกยางครับ
มันจะงามกว่ากันก็ที่เราตัดขาด
นี่ครับยางเขาใส่ไปแล้ว อย่างลูก
กำลังใส่กระจก
ใส่กระจกบ่
หมูหลบๆกินการ์ตูนอะซิเล่
โอ้ นี่ครับบานเปิดของเรานี่เปิดได้ครับนี่
เดี๋ยวเปิด
รับลมตรงนี้นี่ครับ นี่
นี่อีหลามีกบนำ
ตัวเปิดครับตัวนี้ เปิดรับลมเพราะว่าตรงนี้เป็นหมองนอนอยู่แล้วครับเป็น ก็เป็นบานโชว์ความสวยงามครับ
ต้องเอาตัวนี้ไป
แล้วก็กันฝน กันลมครับได้ ปกติครับคือบานทั่วไปนี่แข็งแรงไม่ต้องห่วงครับคือบานนี่แหละครับคือบานแบบที่ติดอยู่บ้านพี่น้องตามบ้าน หลายๆท่านนะครับก็เป็นบานอลูมิเนียมหรือบางอันกับคู่มือในบานสำเร็จเป็น PVC ครับแล้วแต่วัสดุ แต่ว่าก็สิประมาณนี้ ความแข็งแรงกับแข็งแรงพอสมควรครับแต่ว่าขั้นตั้งใจสิพังมันอีหลีมันก็บ่แข็งแรงหรอกครับ อันนี้ก็คือกันครับ
ผัวเมียผิดกันเด้ขอนใส่เด้
ขั้นเสียวแท้ๆกับค้อนปอนทุบเข้ามาได้อยู่นี่โจรกัน
แข็งแรงมาก
แต่ก็คือสิบ่มีโจรขวางมาตรงนั้นเนาะตำรวจเนาะ
แข็งแรงมาก
นี่ดอก
เจ้าบ่เสี่ยงกับคุกกับตารางหรอกเนาะ
เออ แมนแมนแมน
ได้ถูกกระจก
ถ้า
แมน
ยิงแต่
คิดจะเป็นโจรเนี่ยก็ติดคุกไปแล้วเครื่องนึง คู่มือเนี่ยมันมีหูทิพตาทิพต่อคนบ่คือสมัยตะกี้เด้ สิมาลักกันง่ายๆบ่ได้เด้
โอ้ กล้องวงจรปิดแบบนี้
นั่นดิแม่นบ่ลูกกล้องจอดปิดเฮาติดจักโตลูก
สองตัว
200กว่าโตพุ่นล่ะอ้อมสวนเลยแม่นบ่
เราติดหลายกว่านี้ โจรจะรู้ว่าเขาเบิ่งในกล้องวงจร
อ๋อโจรจะรู้เฮาให้เบิ่งแค่2โตว่าเนาะลูกเนาะแต่โจรจะรู้
เดี๋ยวโจรรู้
อ๋อโจรรู้เป็นโจรนี่ดีปะ
โอ้
บอ
เออบ่ดีห้ามเป็นโจรเด้อเนาะลูกเป็นโจรบ่ดีดอก ครับตอนนี้เราขั้นตอนการใส่ยาง
อืม นี่เป็นยางวาง
วางกระจก
มันจะมีเนื้อ
โจร
หลาย
ขั้นตอนแรกเขาก็ไปวัดครับ
44
นี่ขั้นตอนแรกเขาไปวัดขนาดที่จะใส่ตัวนี้เดี๋ยวใส่บานสีขาว พอวัดเสร็จแล้วสังโรจน์ก็สิมา มาร์กกระจก
มา ตัวนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ47 47โอ้บ่พออีหลีครับ บ่พออีหลีทุกคน บ่พอ
แนมด้วยตานะ
อืม พอ
ยาวตัดสั้นต่อ ไม่พอไปซื้อ <laughs> เอามาอย่างละแผ่นนะ
หรือบ่เฮาก็ เฮาก็บ่ได้เนาะ
บ่ไปยังคันว่าพ่อสีไม้ใส่
แม่นเนาะ
เอาขาวไปไว้
แม่นแม่น
โอ้มันต้องสลับกันอยู่ตรงขามกันเนาะ
แม่น
มันต้องเป็นขาวนะรถ
เป็นขาวแม่นบ่
จังใดก็ต้องเป็นขาวครับ
เนาะ
เนาะแผ่นนี้ใส่ซะก่อน
จังสิลงมา
โอ้นี่บ่ ใส่เบิ่งกันน่ะเครื่องมือ
นี่เด้
มีซ้ำนี่บ่
แม่น
โอ
นี่มันเป็นลูกกลิ้งแค่นี้
้ อันนี้บ่ครับกระจกเขาอ่ะ
เป็นลูกกลิ้งแค่นี้แม่น
นึกว่าสิใส่
ส
สิ้นใหญ่สิ้นโต
มัยตะกี้ยังสิเป็นกากเพชรเนาะ
ครับ
เป็นแบบกากเพชร กากเพชรแมนเป็นลูกกลิ้งคือแนวตัดกระเบื้องเลย
อันนี้เป็นปากกาเลย
แมน
ใส่น้ำมัน
นี่ผู้ใดก็ตัดได้อันนี้ครับง่ายๆ
โอ้ใส่น้ำมัน
มีคนก็ตัดได้
ผู้ใดก็ตัดได้ ตัดจากได้รูปอย่างโดเรมอนหรือคิตตี้
แมน นี่ลากมาให้ค่อยแมบนี่สำนี้
โอ้ซ้ำนี่
แมน
คือสิง่ายอยู่เด้อแต่ว่าตัดแท้ๆครับ
แมน บานนี้เขากะ ดึงขึ้นปึ๊บ
โอ้ดึงขึ้นมาครับ
ปึ๊บ
โอ้มือบีเลยโอ
นี่
้ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยปอกกล้วยยังยากกว่านี้เลยนะนี่
นี่
โอ้คือยังเฮ็ดง่ายนั่นเนาะ
นี่
นี่ครับลาย
อันนี้สิเป็น
สีขาวลายดอกพิกุล
สมัยตะกี้เนาะ
เนี่ยหน้าต่างสมัยตะกี้
สมัยตะกี้กัน
ครับ
ไทยภาคเหนือเด้มาหาใส่กระจกน้ำบานน้ำนั่นเนาะไทยภาคเหนือ
เพื่อนเฮาสมัยตะกี้เป็นซ่องแสงเทิงหน้าต่างบ้านเฮาสมัยตะกี้เนาะ
มันจะ แม่น รถไทยภาคเหนือจะเป็นรถเล่
ครับ
รถเล่มาจากลำพูนทางลำปางทางคนนั้นล่ะ เพิ่นเพราะว่าโรงงานนั่นนี่จะอยู่ลำปาง โรงงานกระจกอันนี้
เฉพาะเขาไล่ดอกพิกุล
แม่นเพิ่นก็สิใส่
ข้าแม่มาจากอีสานก็จะเป็นไล่ดอกคูณไล่ดอกจานไปทัน
แม่น
<laughs> โอ้เห็นง่ายด้วยเหรอเนาะ
ง่ายบ่ มีปัญหา
ทีนี้เขาใส่ลูกยางใส่ยางเซ็ตเนี่ยครับสั่งโหนงกำลังใส่ กระจกใส่
แม่น
แล้วก็
เขาก็เอาตัวนี้ไปทาบเลยทาบเป็นรูปร่างหยังเขาก็มาซอยออกมา
โอ้
ง่ายๆบ่มีหยัง
นี่นะครับกระจกลายดอกพิกุลจริงๆเขาสามารถใส่กระจกสีใส่กระจกหนากระจกดำกระจกนิรพอกนิรไพ่ได้เบิดครับ
แม่นกระจกใสกระจกอันนั้นได้หมด
ครับ ครับแต่ว่าผม
แต่ว่ามันศิลปะมันอยู่ตรงนี้เนาะ
แม่ครับผมอยากได้แบบนี้ผมอยากได้แบบ
ปะ
ลายดอกพิกุลแล้วก็สีหลายๆเล็ดงานกระจกสีนะครับมันจะเป็นงานโชว์นะครับ
ครับ นี่เนาะสี
ครับแมน
กาแฟนี่เนาะนี่
ครับ
กาแฟนี่
งานโชว์ครับเป็นงานโชว์เอ้าจังสีรังสรรค์ออกมา
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสิเป็นหน้าตาจังใด เนาะ
<laughs> แม่นแม่นครับผม
สั่งโหลดเนาะ
โอม เพียง
โอ้ โหเอามือบีกระจกก็ได้ตัวนี้ เป่าคาถาใส่ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังไล่เศษชีครับกำลังสวยมาก
เฮ็ดเฮีย
โอ้สวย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  อะไรปากกาพิเศษอันเดียว
สุดยอดครับ นะครับ
ปากกาพิเศษ
เอ้า มันทำไมมีกลิ่นน้ำมัน
มันมีระบบปล่อยน้ำมันมาในตัวเลย
น้ำมันโซล่านี่หว่า
มันมีน้ำมันในนี่มัน
บ่
ยดออกมา
ต้องเติมน้ำมันบ่
แมน ต้องเติมน้ำมันเด้
น้ำมันสนแล้วเปล่าวะ
ขนมกินเนี่ย
แล้วการใช้งานไหนครับไอ้เบา
บ่ได้ลูกบ่ได้คิวดมบ่ได้
อันนี้เศษบ่เนี่ยครับ
แมน
อุ้ยอันตรายแอลถอยไปเร็ว ให้ไหนนี่
บ่มีน้ำมันตรงไหนเนี่ยเพิ่นกระจุ่มน้ำมันบ่เห็นบ่เพิ่นจมอ่ะ
ว่าโอ้นี่นี่บ่
คิวตัว
นี่นะครับนี่บ่
เกตให้มันดังเป็นแก๊ส ถึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย บ่ได้แล้วมันกรีดบ่เป็นสร้างดอกไปบ่คือดอก
เอาแข่งสร้างรถให้เบิ่งเอา
เขากรีดด้านนี้เขากรีดด้านเรียบเจ้าของไปกรีดด้านดอกพิกุลพี่
นี่ว่า บ่
นี่เขากรีดด้านเรียบ
นี่ นี่นี่นี่อันนี้เขาไม่ได้ใส่แล้วเนาะ
แม่น
ไม่ได้ใส่เอานี่
เอากรีดมานี่กรีดด้านนี้จังได๋กระดัง
นี่ท่านี้ นี่ท่านี้
บ่เอ
นี่
กรีดคนละทางเนาะ
เอาบ่ใส่ก็ได้นี่
เอ้า
นี่
มันสิตรงบ่
นี่ นี่บ่ตรงกับคาดนี่ นี่หรือสีเลี้ยวก็ได้นี่
เป็นไปตามเส้น
นี่ แม่น
เอาแห้งเลย
ก็จะให้ดัง
เอาดัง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 แล้วแห้งเลยครับ
ดังแล้วก็ฮักเลย
นี่ครับ
ฮักเลยแม่น
เห็นบ่ โอ้
ระวังบาดมือเด้อ
โอ้
ฮักให้ถือเดี๋ยว
บุญคุณเด้
เที่ยวรอบโลกเที่ยว
คุณพ่อคุณแม่
ลบลบลบ
คุณพ่อบ้าเอเด้อ
ต้องจมคาถาก่อน
เอา
เห็นน้ำพอกอน้ำคูเด้อพี่น้อง
นี่
อย่าโทษอย่าว่า
ทางเส้นเขาอยู่นี่เห็นปะ ครับ ทางเส้นเขาอยู่นี่ เขาหักมาทางนี้เลย หักมาหาเขาเลยนี่
หาเขาหาเขา
แมน เฮ้ยบ่แมนตัวเนาะ
บ่
ต้องหักมาทางนอกเนาะเออแมนเนาะ
เออเอา ทั้งหมดนี่
อันนะ
โอ้กินขนมเลยตัวนี้
เอา
เอาพี่น้องครับลองมึง
เออ
เห็นน้ำพอกอน้ำคูเด้อ
มันมีเส้นแล้วเมื่อกี้
บ่มันเส้นเบี้ยวไหมครับ
มา
ย่านไหมครับ เอา
อันนี้ทางหยาบบ่แมน
มันบ่ได้มันเอาทางเรียบ
ทางหยาบต้องเอาทางเรียบ
แกล้งสิเหรอพี่น้อง อย่าฝ่าว่าเด้อ เอานี่ละสันโดนะ
ครับ
นี่ละเอา
แม่นเจ้านอนโพด เออ นานแล้ว
จงคาถายัง
อ่ะ ใส่คาถาบัตรนี่
ให้ออกนอกกันมาครับ
ครับ
ออกนอก
ครับ
อันนี้ทางเดียวของหาผม
ครับ
เห็นน้ำพอกอน้ำคู่ครับ
กึ่ง เดี๋ยวมาถือ
นั่น
ครับ
พี่น้องอย่าลาเด้อ
เราหาทางนี้
เออถือมานี่
นี่ เอาไม่เป็น
แต่ละ
หักไปทั้งเหลี่ยมทั้งเหลี่ยมมาทางพี่หักเลยดันไปทางคุณโค้งน้องหน้าไอ้ดันไปทางสวน
โอ้ยไงโอ้ไงไอ้นี่ ไง
โอ้
โอ้ไอ้บาลองแล้วป่ะครับ
ลองแล้วอะไรอันละพี่ทั้งหมดนี้ไอ้ตัดเบิดเลยเนี่ย
เอามาในคนลองให้เบิ่ง ลองให้เบิ่งนะให้พี่น้องเบิ่งกัน
นี่น้ำ
ความเชี่ยวชาญของบาในคนเนี่ย
น้ำมันนี่แม่นมัดแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวว่านอกกระจกไปนี่ว่ะ
สานขึ้น
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ไหมไอ้บาวเนาะ
เดี๋ยวนะ มันกัน
จับ
บ่มันว่านั่นเด้
จับจับจับให้ถือ จับคือจับดินสอนี่
อ๋อ
เป็นความรู้ใหม่เด้อพี่น้อง
สั้นขึ้นอีก นั่นละ นั่นดิครับแบบนี้
ตอนนี้คนคำตะกะ
นั่นเด้
กินขนม
เมื่อเสียงขนมครอบ
มานะเดี๋ยว
เอา
ไอ้
เงียบ
โค้งครับมึง
ลายเซ็น เอา โอ้ย
ไม่ยากก่อนจริงๆ
ไม่ใช่คนมาลูก หลวงพ่อท่องคาถาข้าวเดียว
กำลังงาม
พ่อบอกพ่อละเสกน้ำมนต์มาเป่า
อ่ะจังทำเบิ้งครับพี่น้องครับจะเบิ้งว่ามันจะเป็นหน้าต่างใดไปเบิ้งกันต่อ
เจอครับเบิ้ง ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
อ่ะ
นะ
บัดนี้บอนิพนธ์ สีหักอันนี้โซครับ เช่นเลย
จับใกล้ๆ นั่นละนั่นละ
เดี๋ยวเบิ่งเส้นกันอยู่ใส่โอ้โอม
ไปมันเอียงไปหาสอนละ
โอมลึกกึกเพียง
ผมเพียง อุ้ย
โอ้ งัดแห้งแล้ว
มันขนมอย่างเนี้ย
ทางนี้ครับ
ใส่
ทางนี้พี่
วิธีการ อู้ ใส่อันใดปะเนี่ยไปใส่
เนี่ย ตัวนี้
มีเดียวอีกวะ
ก็มี แค่นี้ โหนงช่าช่าช่า เนี่ยเหลือแต่ขาว
มันมีสีแค่เมื่อกี้สีมันก็เลย
เนาะ แต่ว่าในกล่องมันตัดแสงได้อยู่ครับตัดสี
งามปะ
ครับโอเคครับ
มันมีแค่เมื่อกี้สีเขาก็เลย จริงๆอยากได้แดงอยากได้หลายๆสีเนาะแต่ว่ากระจกเขามีแค่
มา เขาถ้าเบิ่งย้ำเปิดไฟมือแรงไอ้เบา
เขียวเหลืองขาวแม่นเบื้องตอนเปิดไฟเนาะพี่น้องนะจังขาชม
ถ้าเบิ่งตอนเปิดไฟมือแรง แม่น
เราจะเป็นยังไงครับ
ตอนเปิดไฟ
โอ้เขาข้างในก็สวยเนาะ
แมน
บัดนี้มันมีขั้นตอนอย่างแน่ครับในการใส่ให้สังโรจน์อธิบาย
ขั้นตอนใส่ ขั้นตอนใส่เฮาก็มีไม้นะครับเนาะ เฮาสิมีตัดไม้
นะมาเบิ่งครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับเทคนิค
ตัดไม้มาหนุนครับ
โอ
เพื่อ้บ่ให้กระจกสัมผัสกับอลูมิเนียมโดยตรง
แล้วก็บ่ให้ขยับ
แม่นครับครับ
เนาะ ที่นี่ก็
พอจากไม้ได้แล้วเฮาก็ ล็อกสตาร์ทไปเลยครับ
โอ้
ด้วยซิลิโคน
ซิลิโคนใสอย่างดี
ครับ
Made in USA
ครับ บ้านเกิดช่างโรจน์นะ
มาเกิดชังโหลดเนาะ
ครับ
อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียอันปะ
แม่นครับ
แต่ว่ามาใหญ่อยู่ฮาวายอันปะ
ครับ
เราก็ไปทำงานอยู่เนวาดา เดี๋ยวใส่กระจกใส่ซิลิโคนใส่
นี่คือเขาล็
อ๋อ
อกไว้แล้ว
นี่ครับ
บ่มีดินครับบานนี้
ทีนี้ตอนเซ็ตเลยนี่คือใส่จังไหนต่อครับ
ตอนเสร็จเลยก็คือปิดคิ้วครับเขาก็สิได้
ใส่ยางมันบ่ใส่ยางนอกใน
ครับ ครับเขาสิได้ปิดคิ้วเอาคิ้วแล้วก็จังอัดยาง ข้างนอก
อ๋อนี่
ครับ
นี่ตัวอย่าง
ครับนี่ตัวอย่างคือปิดไว้
นี่ตัวอย่างนะครับอันนี้ประเทศไว้ชั่วคราวเพราะว่าเสร็จแล้วสิมาไล่เก็บ
ครับปิดไว้ ครับสตาร์ฟให้กระจกมันอยู่
อ๋อก็คือใส่ยางจะมีลูกยางใส่แล้วก็จะมีคิ้วมาล็อก
แมน ครับ
อ๋อ
คิ้วนี่จะล็อกเงามาทีเลย
ครับ เพราะว่าอันนี้เขาใส่ชั่วคราวไว้แล้วก็สิล็อกตาม
แมน
กรอบไปเลยเนาะ
ครับ
คิ้วนี่จะล็อกทุกล็อกตามกรอบไปเลย
ครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคจากช่างโรดเด้ คนบางคนแบบสิว่าทำไมไม่ใส่ยาวทีเดียวเลยให้มันเสร็จไปเลย
อืม
ซึ่งหลักการของช่างโรดเนี่ยมีประสบการณ์ด้านนี้มามันบ่แมนครับที่จริงเขาต้องล็อกซิลิโคนไว้ก่อน
ให้ซิลิโคนเซตโต
แมนครับเพื่อบ่ให้เนื้อกระจกขยับแล้วเขาจังมา
ครับ
ตัดคิ้วใส่ทีหลัง ครับผม
แต่ว่าสั่ง อื่นมันอาจจะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วเฝ้าหนีเฝ้ารับตังค์
ช่างอื่นเขาสิ ฝ้าเขาสินั่นไปเลย พอเขาไปปุ๊บ กระจกมันเคลื่อนแตก
อ๋อ
ครับขยับมันสิแตก เพราะว่ากระจกมันบ่อยู่
ลมพัดกับทัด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 
ครับ
อ๋อเป็นจังสันเนาะ
แมน ครับอันนี้ช่างโลดสิล็อกไว้ทุกมุมเลย
ครับ
ซิลิโคนล็อกไว้ทุกมุมเลยนี่ครับเบิ่งเนื้อล็อกไว้ทุกมุม
อืม
พอให้อันนั้นคือมันอยู่มันแห้งดีแล้ว
อ๋อมันแห้งมันเซ็ตโต
ครับเขาจังมาตัดคิ้วใส่แล้วก็ประกอบอัดยางใส่
อืม
ถ้าเขาอันนั้นเนี่ยมันบล็อกเลยเนาะ
ครับ
กระจกมันสิอยู่จังสี่แหละครับ
อืม
จังสี่
มาตรฐานเนาะ
ยึงจังยิงจังยิงจัง
เห็นมาตรฐานช่างวิโรจน์ครับแต่ว่าตอนนี้คิวยาวเลยเด้อ
ครับผม
จองโตเนี่ย ฮะพี่น้องจังจองโตมาเด้อ
ครับผม
ครับ จังชมต่อครับจนกว่าแล้วว่าจะเป็นหน้าต่างใดครับพี่น้องครับไปชมกันต่อ โอ้เป็นจังไดครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราใส่จนมืดครับเพราะว่า งานเนี่ยก็เป็นงานฝีมืออย่างน้อยครับ งานฝีมืออย่างน้อยต้องมีหลาย ขั้นตอนอยู่ครับ ก็ต้องใส่คิ้วใส่ซิลิโคนข้างในแล้วก็ตัดกระจกต้องใส่ความ ละเอียดครับ ซึ่ง เข้าไปซื้อกระจกมาค้ำพร้อมครับมื้อนี้ ไปซื้อกระจกมาแลกพุ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ด วงกบประตูครับอยู่ในบ้านหลังพุ่น ก็เลย ตัดใส่คำกับว่าเป็นยังครับเดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิมายาวกันต่อ นี่พี่น้องเราเริ่มเห็นเข้าโค้งความสวยงามแล้วครับนี่ โอ้สะท้อนไฟเห็นงามไหม
แมนแมนแมน
งาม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  เขาก็จะเหลือ แล้วก็เอาสีต่างๆมาตัดใส่แล้วครับเนี่ย ให้ครบก็จะ สวยงามครับ
อืม
คลิปนี้กับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การตัดกระจกใส่ครับ หน้าต่างมหากาพย์ของเรา
แหวน
ไปไหนลูก จ้า อาบน้ำเรามาเนี่ยอาบน้ำเรามาบอกปากลุงรู้เวลาอาบน้ำ
อาบน้ำเร็ว
อาบน้ำแล้วจ้านะ อาบน้ำเราสินอนแล้วบ่
ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าฝนตก
โอ้จ้ะ
เพราะว่าพ่อเดินทางไปซื้อเหล็กฝนตกมา
โอเคโอเค โอเค นี่กระจกสวยมากครับ มหากาพย์บานหน้าต่างบานนี้ครับ ว่าสิได้ครับเพราะว่าถ้าเฮ็ดเป็น ธรรมดากะ แล้วเร็วอยู่ครับแต่ว่า อันนี้เฮาเป็นงานโชว์งาน ความสวยงามกับใส่เวลาในจังหน่อยครับช้าๆได้พ้าเล่มงามครับบ่เป็นหยังครับซาแน่ตอนนี้พ้นกระถาได้ที่เราครับ เพื่อความสวยงามของ บ้านครับ นี่ใส่กระจกสียังบ่เบิดเลยครับนี่ ยังใส่บ่แล้วขนาดใส่ไปแค่บ่กี่แผ่นนี่ก็สวยแล้วครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งมุมไกลจักหน่อย ครับ มุมไกลเฮากะ เนี่ยเวลาเปิดไฟข้างในจะสวยครับ ทีนี้เขามีสีหลายๆสีตอนนี้เขาใส่แค่ไปแค่ สีขาวสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองครับแต่ว่าสีมันมีแค่สีสีแต่เขาสีสลับกันไปสลับกันมา ก็จะสวยงามมากครับ เอาจังเสร็จแล้วจังผมสีให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็พามาชมการตัดกระจกใส่ครับหลังจากที่พาพี่น้องชมการเฮ็ดโค้ง โอ้เสียงกบเสียงเขียดห้องแซวเลยครับ พูดอ่ะ บางแรงนี่ฝนตกมากครับ กบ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 แล้วครับผม ทั้งพี่อึ้งอ่างอึ้งอ่างแซวแล้วครับทั้งพี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ